จึงทำให้งานนี้มีความสวยงามชาวจังหวัดขอนแก่นชาวอุบลรัตน์ขอต้อนรับท่านผู้ว่า
ขณะนี้นะครับขบวน
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วม
ครับ ขณะนี้นะครับขบวน
ขอความร่วมมือนะครับให้ท่านได้ช่วยระมัดระวังนะครับในเรื่องของ มิจฉาชีพที่อาจจะแฝงมากับพวกเราใน
ทั้งสองข้างทางบันไดสวรรค์เลยนะครับจำนวน310
เชิญมานะฮะไม่ได้
ขณะนี้
มาได้ไม่เคยขาดนะครับนั่นคือท่านกงสุลใหญ่นะครับ
ขบวน
สำหรับคุณเจ้าที่มารับบิณฑบาตในวันนี้ก็เป็นพระคุณเจ้านะครับ ทุกวัดนะครับในเขตอำเภออุบลรัตน์นะครับที่เราได้นิอำเภอใกล้เคียงนะครับรวมแล้วก็จำนวนนะครับ399รูปนะครับในปีนี้นะครับ
ขณะนี้นะครับขบวน
ท่านอาจารย์ครับครับที่จะได้แนะนำให้นักท่องเที่ยวได้ไปเที่ยวกันต่อครับผม
นอกจากที่นี่นะครับซึ่งผมได้เอ่ยหลายรอบว่าในวัดเรามีนอกจากนมัสการ
หินธรรมชาติ140 ล้านปีที่ไหนครับท่านก็ขับรถไปถ้าท่านหิวข้าวอย่าไปทานข้าวที่บางแสนสองนะครับวัดเขื่อนอุบลรัตน์จากก่อนถึงบางแสนสองนะครับถึงบ้านท่าเรือท่านจะเห็นอยู่ซ้ายมือนะครับก่อนที่จะไปถึงบางแสนสองนะครับท่านก็แวะได้นะครับที่นั่นมีนะครับเป็นอุทยานทางธรณีวิทยานะครับมีนะครับโค
ขณะนี้ ขบวน
พระมหากษัตริย์แล้วนะครับเรายังมีเขื่อนอุบลรัตน์ครับ เขื่อนอุบลรัตน์
ทานในครั้งนี้ ครับขอบคุณไปยังบริษัท
ตักบาตรเทโวโรหณะในวันออกพรรษา 2
ขอบคุณไปยังนะครับท่านสจ
ขณะนี้
นะครับรุ่งโรจน์เย็นสบายสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเขตอำเภอวรัตน์ขอบคุณไปยังอันดับต้นๆของบิกินี่นะครับหรือว่าจะเป็นกิจกรรมทางน้ำ
ขบวน
นะครับเคยมาแล้วนะครับหลายภาค
ครับ ขณะนี้นะครับขบวน
ขาวสองดำหนึ่ง อันนี้ดำสองขาวหนึ่ง
เอาดำสอง
จ้ะ
เจ็ดซื้อสองกระบอกนี่ก็แถมปูเด้อ
จ้ะ แถมไปเลย แถมให้เพื่อน ขอบคุณค่ะ เป็นข้าวเหนียว